นาว นาว แดดแรงขนาดนี้ทำไมยังหน้าใสอยู่อะ
อยากรู้เหรอ งั้นตามไปดู
ก่อนนอนต้องบำรุงด้วยนี่เลย ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ UNYA Radiance Booster ตัวนี้คือ Rose Placenta and Rose Water Sleeping Mask มาร์กแบบไม่ต้องล้างออก เนื้อมาร์กจะเป็นเจลนุ่มๆ บางเบา ซึมลงผิวอย่างรวดเร็ว ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้า แถมยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆจากน้ำกุหลาบธรรมชาติ ที่สำคัญมีสารสกัดบำรุงเข้มข้นมากถึง 10 ชนิด เพื่อผิวกระจ่างใสสมบูรณ์แบบภายในข้ามคืน ก่อนออกไปสู้กับแดดก็อย่าลืมทา Illuminating CC Sunscreen SPF 50 PA +++ กันแดดสูตรปกปิดบางเบา กันน้ำกันเหงื่อไม่อุดตัน พร้อมสารสกัดบำรุงอีก 10 ชนิด
ผิวหน้าดีต้องมีตัวช่วย